นี้ตัวเล็กๆนี่มันบินข้ามมานะครับ
อ๋อตัวเล็กๆนี่บินข้ามมาคนละรุ่นกันใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับมัน ใช่ครับ
เนี่ยไก่กระดูกดำนี่คือเขาเขา หนังก็ดำคือขาก็ดำ
ใช่ครับ
ผิวหนังคือเนื้อก็ดำด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ดำยันกระดูกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ฮะ อันนี้เป็นไก่กระดูกดำนะครับผมนะ อันนี้อายุเขากี่วันแล้วนะครับคุณปฐมครับ
สองเดือนกับ สองเดือนยี่สิบวันครับประมาณ
สองเดือนยี่สิบวัน
ครับ
กำหนดที่เราจะจับขายจริงๆแน่เราใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณกี่วันนะครับ
ประมาณสามเดือนครึ่งครับ
ประมาณสามเดือนครึ่งก็ได้ขายแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วราคารับซื้อล่าสุดที่ ที่เราปล่อยออกไปนี่โลละประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบบาท
ครับจากฟาร์มเรานะครับ
ครับผม
แต่ฟาร์มอื่นไม่รู้นะฮะว่าเขา
อุ้ย ครับ
บางที่มันก็แพงบางที่มันก็ถูกลงครับ
ครับผมนี่ฮะ
แต่เราไม่ได้เลี้ยงไก่ไก่ปล่อยนะธรรมชาติเพราะว่ากลัว มันจะสูญพันธุ์นะฮะ
ใช่ครับ มันจัดการยากจริงนะครับถ้าปล่อยปล่อยธรรม
ใช่ครับ